ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาใน Minecraft แต่ว่าเกิดมาทำไมมันเป็นหลุมวะ สงสัยโดนน้องครีปเปอร์ระเบิด โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวใส่พวกประตูเลยนะที่บ้าน บ้านเราต้องมีประตูเนาะ จึ๊บจึ๊บ เสร็จ ย้ายของเข้าก่อนเลย เดี๋ยวเราเอานี้มาแทน ขี้ระเบิดแน่ โอ้ ของเต็ม เอากล่องมันมาก่อน <coughs> โอ้ย ไม่สบาย ไม่ต้องถาม ไม่สบาย ดินเอาไปสักหน่อย ว่าจะไปลงเหมือง ไอ้มันฝรั่งเน่านี่น่าจะเอาทิ้งตั้งนานแล้วแหละ <coughs> อีกกล่องนึงเดี๋ยวค่อยย้าย เดี๋ยวไม่ได้ลงเหมืองกันพอดี แล้วก็เหล็ก อุ้ย ลืมเอาไม้ ใช่ไม้เกียนวะ แล้วก็หินหายไปไหนหมดวะ หินปกติอะ เอ้า กูลืมว่ากูมีกล่องข้างใน จะทำอะไรวะ ลืมแล้วเนี่ย อ๋อ คราฟโล่ คราฟโล่ คราฟไงวะ แล้วก็เหล็ก อ๋อ ไม่ใช่ ตรงนี้ด้วยเหรอ เออ พอดีเป๊ะ เงี้ยว กล่องนี้กล่องว่าง เดี๋ยวก่อนจะไปลงเหมือง เดี๋ยวไปขุดหินมาคราฟของนี่หน่อย เออ เดี๋ยวผมว่าผมจะปรับอันนี้ ปรับแป๊บหนึ่งนะ ปรับตรงไหนวะ โอ้ นี่ไง เจอละ นี่ฮะ หลุดครั้งที่สอง ดีจริงๆ ประเทศ น่ากลัวชิบหาย ตกไปข้างล่างนี่เป็นอัมพาตตายห่า โอ้ เรียบร้อย เฮ้ย ชิมาเป็นรูเลย แดงมันเป็นนักสู้ เขียวมันเป็นนักซิ่งอะ เฮ้ย ข้างบนมันมีกราเวลปะ หรือแม่งตกใส่หัว มาต่อ ต่อ ต่อ เมื่อกี้หลุดนิดหน่อย ฮะ เดี๋ยว ผมกินขนมปังไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไม้สติ๊ก อยู่ไหนวะ ทอร์ช ทอร์ช โอ้ วิ่งทำไมวะ ไม่ต้องรีบ ถ้ามีรอบที่ 3 อะ ห้ามมีรอบที่ 4 นะเว้ย อีเหี้ย สามรอบ กูจะบ้าตาย อุ้ย ตรงไหนมีเหล็กบ้างวะที่มันไม่ต้องลงไปลึกอะ ตรงนั้นมีไอเปอร์ ถ้าผมไปทางน้ำอ่ะ เดี๋ยว โอ้ไอเปอร์ กี่ตัววะนั่นอะ โอ้ยชื่อมือเวน ตรงนี้บ้าง เออ ตรงนี้ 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 ทางนู้น ว้าว อุปกรณ์นึงตาย ตุ๊ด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 พอแล้วไอ้เชี่ย ตายหากันหมด ย่อหน่อย หนู monster มันเยอะหนู โอ้ สามตัวป่ะนั่นน่ะ โห ไอ้เชี่ย creeper creeper สามตัว เฮ้ย เหล็กมันไม่มีสูงๆเลยอะ ตรงนี้มีอะไรอะ ฝั่งนี้น่ากลัวกว่าเดิมอีกไอ้สัตว์ โอ้ย ไอ้สลัดผัก อีเกลียดไอ้ตั้นด้วย หนูเกลียดไอ้ตั้น มาตรงนี้เหรอ เฮ้ย มันไม่มีวิธีลงเลยอะนอกจากน้ำอะน้ำแม่งก็ โอ้โห กูลงทีกูโดนกูสีม่องแท่งไง ถ้ากูลงทางน้ำถ้ากูลงทีกูสีม่องแท่งเลยกูบอกแค่เนี้ย ขึ้นดีกว่า ลงเหมืองอะไรกูไม่รู้เรื่องไร้สาระเนาะ ไม่อยากลงเหมืองสักเท่าไหร่แฮะ ไอเหมืองเวนเนี่ย ไม่ค่อยอยากลง เออ แล้วตรงเนี้ย โอ้ยเหี้ยนึกว่าจะเป็นเหมือง ไอ้นายมีแร่เปล่า ไม่มีแร่เลยเหรอ อุ้ยไอ้สลามเว้ย มึงอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยชี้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  กูจะหาว่าซอมบี้อยู่ไหน ไอ้เหี้ยไอ้ฮอตซอมบี้ มันไม่มีแร่ที่อยู่บนๆเลยเหรอผมไม่ค่อยอยากลงสักเท่าไหร่นะพูดจริง โอ้โห ถ้ากูลงนี่กูตายเลยไหมเนี่ย จบแค่นี้เลยนะ จบเลยนะ จบแค่ 5 พาร์ทนะไอ้เหี้ย ถ้ากูตายอะ อ่ะ ลอง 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 วางไม่ได้สักที่เลยเหรอวะ ไอ้เชี่ย ไอ้บี้มึงอยู่ไหน โห น่าจะคราฟลูกธนูมาสักดอก ไอ้เหี้ย ไอ้เปอร์มา ลงไปดิ ลงไป สวย สวย ข้างล่างไม่มีเจ้าถิ่นไว้เหี้ย กูนอนก่อนเลยละกัน เดี๋ยวตอนกลางคืนแม่งทวีคูณอีก กูตายห่า เฮ้ย มันไม่มีทางลงเลยนะ อันนี้พูดจริง มันมีทางลง แต่ว่าแม่งมีเจ้าถิ่นเฝ้าเว้ย ไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย โหมึงมานี่ มึงมานี่ไอ้เหี้ย ลงน้ำไปมึงอะ ไอ้เหี้ยกูตาย